แก้ปัญหาร่องแก้มลึกด้วยฟิลเลอร์ เราจะแก้แบบไหนวิธีใดผลลัพธ์จึงจะออกมาสวยที่สุดดีที่สุด คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับหมอโกวิทครับหมอเชื่อว่าปัญหาร่องแก้มเนี่ยเป็นปัญหาของทุกๆคนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทุกคนมีร่องแก้มแต่ปัญหามันเกิดขึ้นที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่องแก้มเราดูลึกขึ้นปัญหาจึงเกิดมันเกิดอย่างไรล่ะเพราะว่าพอร่องแก้มมันลึกมันทำให้เราดูมีอายุดูเหนื่อยดูแบบไม่สดชื่นดูแก่ ทุกคนสาวๆทุกคนอยากดูสาวอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับไม่มีใครอยากดูแก่เพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาร่องแก้มแต่ละคนก็พยายามที่จะ หาวิธีการแก้ไขร่องแก้มให้มันกลับมาตื้นเหมือนเดิมกลับให้มันดูดีเหมือนเดิมแต่จะแก้ด้วยวิธีไหนล่ะครับผลลัพธ์มันจึงจะออกมาดีที่สุดบอกเลยนะครับว่าการแก้ร่องแก้มไม่ได้แก้ได้แค่วิธีเดียวแต่มันแก้ได้หลายวิธีนี้ถ้าเราจะใช้ฟิลเลอร์ในการแก้ไขปัญหาร่องแก้ม เราจะแก้แบบไหนถึงจะดีที่สุด ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าปัญหาของร่องแก้มลึกเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง หนึ่งอายุที่มากขึ้นถูกไหมครับคนเมื่ออายุมากขึ้นร่องแก้มก็จะลึกขึ้นอันนี้เป็นเรื่องปกติสองคนอ้วนแล้วก็กลับมาผอมพอผอมปุ๊บเนื้อที่แก้มที่มันเยอะมันเหี่ยวลงพอแก้มมันตกลงร่องแก้มมันก็ดูลึกขึ้น สามคนที่ไปฉีดโบท็อกซ์ลดกรามมาพอฉีดโบท็อกซ์ลดกรามปุ๊บ หน้าวีขึ้นก็จริงนะครับแต่แก้มมันก็จะตกลงมาด้วย พอแก้มตกร่องแก้มก็ลึกขึ้นสี่สาเหตุของทั้งปวง แรงโน้มถ่วงของโลกครับ แรงโน้มถ่วงโลกมันดึงให้แก้มเนี่ยตกลงมาตกลงมาตกลงมาในแต่ละปีผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปี ทุกวันทุกวันเวลาที่เราอายุมากขึ้นแรงโน้มถ่วงของโลกมันดึงทำให้แก้มมันตกเห็นไหมครับพอแก้มตกปุ๊บร่องแก้มลึกขึ้นทันทีเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุที่ทำให้ร่องแก้มมันดูลึกขึ้น สองวิธีการแก้ปัญหาร่องแก้มลึกนะครับหนึ่ง แก้ที่ต้นเหตุ สอง แก้ที่ปลายเหตุ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าแก้ที่ต้นเหตุคืออะไรกับแก้ที่ปลายเหตุคืออะไรจริงๆมันมีวิธีที่สาม คือแก้ทั้งต้นเหตุและปลายเหตุร่วมกันนะครับทีนี้มาดูก่อนว่าไอ้คำว่าแก้ที่ต้นเหตุคืออะไรเราก็รู้อยู่ว่าร่องแก้มมันเกิดจากแก้มมันตกลงถูกไหมครับก็ฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าสิครับยกตรงแก้มตรงนี้ขึ้นเห็นไหมฮะร่องแก้มก็ตื้นขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นการฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าหนึ่งมันได้เรื่องหน้ายกหน้าดูเด็กขึ้นถูกไหมครับกรอบหน้าชัดขึ้นและได้ร่องแก้มที่ตื้นขึ้นด้วยยิงกระสุนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวทวนอีกทีนะครับสองตัวนั้นคืออะไรหนึ่งคือหน้ายกขึ้นสองร่องแก้มตื้นขึ้นโดยที่เราไม่ต้องซื้อฟิลเลอร์มาฉีดร่องแก้มเพิ่มฉีดแค่ยกหน้าอย่างเดียวร่องแก้มตื้นขึ้นด้วยอันเนี้ย คือการแก้ที่ต้นเหตุถามว่าผลลัพธ์เป็นไงบอกเลยว่าวิธีนี้ผลลัพธ์ดีมากเพราะว่ามัน มันหน้าเราจะดูเด็กและดูสวย อะไรก็ตามนะครับ แก้ที่ต้นเหตุมันดีที่สุดอยู่แล้ว ต่อไปวิธีที่สองคือแก้ที่ปลายเหตุ ปลายเหตุคืออะไร คือปัญหามันเกิดแล้ว คือร่องแก้มมันเกิดแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการแก้ที่ปลายเหตุคือเราฉีดเข้าไปตรงๆเลย คือฉีดเข้าไปที่ร่องแก้มตรงๆ มันเป็นมันลึกขึ้นถูกไหมครับ ก็ฉีดฟิลเลอร์ถมเข้าไปตรงร่องแก้มตรงๆ การฉีดแบบนี้ก็เป็นการทำให้ร่องแก้มมันตื้นขึ้นได้เช่นกัน แต่มันไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุมันไม่ค่อยสวย เพราะว่าหน้าเขายังคงตกเหมือนเดิม ถ้างั้นเนี่ยทำไมเราถึงไม่ไม่ฉีดยกหน้าอย่างเดียวแล้วร่องแก้มมันดีขึ้นทำไมเราถึงต้องมาฉีดที่ร่องแก้มถมแบบตรงๆ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่าเทคนิคการฉีดยกหน้าเนี่ยยากกว่าการฉีดแบบตรงๆเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ของ Kowit Clinic และ iNoble Clinic ผ่านการ train กับหมอทุกคน ทุกคน train กันแบบเข้มข้น train กันหนักมากเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถฉีดฟิลเลอร์เพื่อยกหน้าและทำให้ร่องแก้มตื้นขึ้น โดยไม่ต้องฉีดร่องแก้ม เท่ากับยิงกระสุนนัดเดียวนกสองตัวได้ร่องแก้มเป็นของแถม นั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบางที่ถึงเขาไม่ฉีดยกหน้าแต่เขาไปฉีดร่องแก้ม เพราะว่าฉีดร่องแก้มมันฉีดง่ายกว่า แต่สำหรับบางคนนะครับที่อายุเยอะจริง ๆ อายุเยอะจริง ๆ หมายความว่าไงบางคนอายุ ห้าสิบ มันตกเยอะร่องแก้มมันลึกมากจริง ๆ บางครั้งแบบนี้เนี่ยการฉีดยกหน้าอย่างเดียว มันตื้นขึ้นก็จริงแต่มันเอาไม่อยู่ เพราะปัญหามันเยอะ เพราะฉะนั้นจึงมีอีกวิธีหนึ่งก็คือสำหรับคนที่อายุเยอะนะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ เนี่ยฉีดยกหน้าก่อน แล้วดูว่าร่องแก้มยังลึกอยู่ไหม ถ้ามันดีขึ้นแล้วพอใจแล้วก็ไม่ต้องฉีดร่องแก้มแล้ว แต่ถ้ามันดีขึ้นแล้วแต่ว่าร่องแก้มยังดูลึกอยู่ แบบเนี้ยเราจึงใช้ฟิลเลอร์มาแก้ที่ร่องแก้มตรงๆได้ แต่มันต้องผ่านการฉีดแบบยกหน้ามาก่อน แล้วถึงค่อยมาฉีดที่ร่องแก้มโดยตรง แบบเนี้ยผลลัพธ์มันถึงจะออกมาเนี้ยบสวยงามหมดจด หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์เพื่อนๆได้ดูและอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปที่น่าสนใจจากเรา Kowit Clinic และก็ iNoble Clinic นะครับ สวัสดีครับ